จ้าข้าวเหนียวปิ้งจ้าไส้เผือกจ้าห่อละ10 บาทจ้า
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมบ่าวนิกศิรภพสมผลนะครับในโครงการวันมหกรรมอาชีพออนไลน์จังหวัดสกลนครประจำปี
จ้าโอ้ย เจ้แม่ค้าว่าหูจักเนาะ
2564 วันนี้ครับคุณผู้ชมผมยังอยู่ที่บริเวณตลาดสดของเทศบาลนครสกลนคร แล้วก็ตลาดต่อการค้านะครับ อยู่กับบรรยากาศของการขายของพ่อค้าแม่ค้าลูกค้าเต็มตลาดนะครับ มาสะดุดตาร้านหนึ่งนี่ร้านนี้เขาขายอะไรนะฮะ
ข้าวเหนียวปิ้งไส้เผือกจ้า
ข้าวเหนียวปิ้งไส้เผือกนะครับ อ๋ออันนี้นี่มันเหมาะสำหรับขายแบบหน้าฮ้อนไอ้ยหน้าหนาวเนาะ
จ้า หน้าหนาวจ้าแต่ว่าหน้าร้อนเราก็ต้องพยุงไปก่อนจ้า
เออ อ๋อครับผมใกล้สิหน้าหนาวแล้วล่ะมันสิได้ขายดีแล้วบัดนี้
จ้า จ้ามันกะจักสิได้ขายบ่ได้ขายละจ้ามันสิบ่นั่นก้อนว่ามันก็ขายบ่ได้แต่ซุมื้อนี่มันเงียบ
<laughs> ขายได้ขายได้ครับปกตินี่มาขายซุมื้อป่ะครับ
จ้าขายทุกมื้อจ้า
ขายแนวใดครับเนี่ยอันนี้
ขายห่อละ10 บาทจ้า
ห่อละ10 บาท
ค่ะ
อ๋อครับมื้อนึงขายได้หลายเท่าใดครับ
แต่เกมันก็ได้เยอะนะคะมื้อละ150ห่อบัดนี้ซุมื้อนี่ก็50-60ห่อก็ยังไปยากค่ะมันขายบ่ค่อยได้จ้าจังมื้อนี้จะเต็มตาได้ขายบ่ออกเลยมื้อนี้
อืม โอ้ยเดี๋ยวมันก็ขายเบิด นะครับเดี๋ยวขายไปขายมาฮอตหน้าหนาวมานี่มื้อละ300ห่อพุ่นน่ะ
<laughs> มาจ้าแม่นอยู่แต่หน้าหนาวแต่มันนี่มีคนมาเท่านั้นล่ะจ้าเงียบจ้าซุมื้อนี้
เออ อ่าครับเอาขออนุญาตซิมเบิ่งก่อนนะว่ามันเป็นอะไรเนี่ยนะครับ
ค่ะ เอาแม่ค่ะ จ้าแต่ว่ามื้อ
ข้าวเหนียวมูนแม่นบ่ครับ
จ้ามื้อนี้ยังบ่คักเลย
เออเออเอาอันนี้นะฮะ อันนี้ก็ห่อด้วยใบตอง
จ้า
นะครับ แกะออกมาเอาอยู่ใส่ละปานี้เออเอา เป็นข้าวเหนียวมูนแต่ผมไม่เคยกินแบบห่อใบตองอย่างเงี้ยคุณผู้ชม
ค่ะ
หอมนะครับเนี่ยหอมหอม โอ้หอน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 เออเออเออ
<laughs>
อ๋อนี่โอ้โห
เพิ่นกำลังทดสอบ จ้า
อุ้ย นี่น่ากินมากนะฮะแกะออกมาก็จะเป็นอย่างนี้อันนี้คืออย่างแน่ครับนี่เผือกแม่นบ่ครับ
เผือกจ้า
อ๋อมีเผือกมีข้าวเหนียวนะครับ
กะทิจ้าจำนวนกะทิใส่เผือก
ชิมนะฮะชิมก่อนนะฮะ ปูร้อน อากาศก็ร้อนฮะอันนี้ก็ร้อนใช่
<laughs> อากาศร้อน
อืม มันก็จะเป็นแบบมันๆมีกะทิมีข้าวเหนียว อร่อยนะเนี่ย ยิ่งถ้าเกิดกินหน้าหนาวยิ่งอร่อยเนาะ
จ้าขอบคุณค่ะ
อืม แล้วนี่เราขายแบบนี้มานานยังครับพี่
ก็ขายมานานแล้วจ้า12-13 ปีแล้วจ้า
อ๋อ 12 13 ปีก็ขายอยู่พี่ตลอดเลยป่ะ
ก็ขายอยู่พุ่นค่ะที่แรกขายอยู่บขสจ้า
อ๋อตีหน้าขายอยู่บขส
จ้าตอนนี้บขสบ่มีคนนะคะก็เลยย้ายมานี่จ้ามาขออยู่น้ำเพิ่น
แล้วไม่ย้ายไปดงบขสใหม่อะพี่
บ่เคยไปจ้าเคยอยู่แต่อยู่นี่จ้า
อ๋อไม่เคยไปอยู่แถวนี้แหละเนาะอยู่ใกล้ๆเอาเช็ดมืออยู่ไหนที่นี้
จ้า จ้า ผ้าเช็ดมือเช็ดได้บ่จ้า
โอ้ขออนุญาตนะฮะ
จ้าจ้า <laughs> ผ้า
โอ้ อร่อย จริงๆก็แล้วพี่เนี่ยทำแบบเนี้ยขายเนี่ยไปหัดมาจากไหนหรือว่าไปเรียนรู้มาจากไหนครับ
จ้าก็ไปเรียนนำเพิ่นมาจ้ะ
อ๋อไปเรียนนำเพื่อนมาเห็นเพื่อนขายดีก็เลยอยากขายน้ำ
จ้า จ้าเพิ่นก็สอนให้ก็ไปเรียนนำเพิ่นมาจ้ะก็มาเฮ็ดเอาจ้า บางมื้อก็
ก็ขายเลี้ยงชีพมาเป็นสิบสิบปีแล้วแหละใช่ไหมครับ
จ้า จ้า
อ๋อแสดงว่าคนที่อยู่แถวตลาดนี่ก็คือคุ้นเคยกับเฮาว่าเฮาขายแนวนี้มาคุมื้อแม่นบ่ครับ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ บ้านนี่ก็อยู่ในเมืองสกลนี่ป่ะครับ
<laughs> จ้าเจ้าอยู่ในเมืองสกลนี่ละจ้า
เอาเช่าอยู่แสดงว่าบ่แม่นคนพื้นเพอยู่แถวนี้
จ้า ก็ได้คนขอนแก่นจ้ะ
อ๋อเป็นคนขอนแก่น
จ้ามาได้แฟนสกลก็เลยมาเซาค่ะขายอยู่พี่ค่ะ
อ๋อนี่ตามผู้บ่าวมาคุณผู้ชม <laughs> ความรักไม่มีพรมแดนนะฮะข้ามจังหวัดกับความไปหาเดียววันนี้ข้ามมาอยู่พี่เลยเนาะเป็นคนสกลนำกันนะครับ
จ้า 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 จ้า
อ๋อ โอเคครับพี่ชื่ออะไรนะฮะ
เสื้อสบายจ้ะ
พี่สบายนะฮะพี่สบายเอาเป็นว่าคุณผู้ชมครับหน้าหนาวเนี่ยเดี๋ยวอีกสักหน่อยหน้าหนาวแล้วอยากกินข้าวเหนียวมูนใช่ไหมห่อใบตองร้อนๆอร่อยอร่อยมาแวะอุดหนุนได้นะครับพี่เขาขายทุกวันอยู่ที่ตลาดนะครับหน้าตลาดตอนค้าในเขตเทศบาลนครสกลนครของเรานี่แหละนะครับ
จ้า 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 จ้าทุกวันจะมีมันปิ้งเผือกปิ้งด้วยจ้า
อ๋อมันปิ้งเบือกปิ้งด้วยนะครับแต่ว่าวันนี้ไม่มี
แต่อากาศมันร้อนจ้ะมันไม่มีมันลดลงก่อนจ้ะเพราะมันคนเงียบ
อ๋อลดลงก่อน มันยากนะครับมันฮ้อนนะเดี๋ยว
<laughs> จ้ามันเงียบมันร้อนจ้า
ให้มันหวิดโควิดไปซะก่อนนะฮะ
จ้า
แล้วก็ไปหน้าหนาวเดี๋ยวเรามาเจอกันจัดเต็มแน่นอนนะครับอ่ะโอเคครับคุณผู้ชมวันนี้ผมเป่านิกศิรภพสมผลแล้วก็โครงการวันมหกรรมอาชีพออนไลน์จังหวัดสกลนครและสำนักงานจัดหางานจังหวัดสกลนครขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ โอ้โหกินต่อก่อนกินต่อ